เสียงเห่าของสุนัขดังก้องไปทั่วลานวัดกลางค่ำคืน ฝนพรำเบาๆกลบเสียงทุกอย่างยกเว้นเสียงของเจ้าดำสุนัขเฝ้าวัดที่ไม่เคยเห่าโลงศพของใครมาก่อนแต่คืนนี้ มันเห่าไม่หยุดเลย เฮ้ยดำ หยุดสิ พระลูกวัดตะโกนแต่เจ้าดำกลับแยกเขี้ยวจ้องไปที่โลงศพไม้สีน้ำตาลเข้มตรงกลางศาลาโลงของพันตำรวจเอกสมัครผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อสองวันก่อน หลวงพ่อเดินเข้ามาช้าๆพร้อมถือเทียนในมือ อย่าเพิ่งยุ่งปล่อยมันเห่าไปก่อน บางทีมันอาจเห็นในสิ่งที่พวกเราไม่เห็น คำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุกพวกตำรวจที่มาร่วมงานมองหน้ากันอย่างไม่สบายใจ เพราะต่างก็รู้ดีว่า ตอนที่พันตำรวจเอกเสียชีวิต ไม่มีใครรู้สาเหตุแน่ชัด เพียงแค่ล้มลงตายในห้องทำงาน โดยมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกฉีกครึ่งวางอยู่ข้างโต๊ะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมคือเสียงครางต่ำๆดังออกมาจากในโลง เจ้าดำกระโจนใส่โลงทันทีทุกคนตกใจสุดขีด เปิดมันออกหนึ่งในตำรวจตะโกน เมื่อฝาโลงถูกเปิดออกกลิ่นเย็นเฉียบ และแรงลมประหลาดพัดออกมาเทียนทุกเล่มดับวูบ แล้วสิ่งที่อยู่ในโลงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดว่าจะเห็นเลย เมื่อฝาโลงถูกเปิดออกลมเย็นเฉียบพัดออกมาราวกับพายุจากอีกโลกหนึ่งเทียนทุกเล่มดับพรึบความมืดเข้าครอบคลุมทั่วศาลา เสียงสุนัขเงียบลงทันทีมันยืนตัวสั่นหางจุกหว่างขาจ้องไปในโลงราวกับเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็น ในโลงนั้นไม่มีศพของพันตำรวจเอกสมัคร มีเพียงเสื้อเครื่องแบบตำรวจพับอย่างเรียบร้อยและกล่องเหล็กเก่าๆสีดำวางอยู่แทนที่ ของของท่านหรือเปล่า ตำรวจคนหนึ่งถามเสียงสั่น หลวงพ่อไม่ได้ตอบแต่สายตาท่านจับจ้องที่กล่องเหล็กนั้นไม่วาง อย่าแตะต้องมัน เสียงท่านต่ำลึก ของแบบนี้ควรอยู่ในที่ของมัน แต่ยังไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรเสียง คลิก ดังขึ้นเองจากในกล่อง แล้วฝากล่องเปิดออกช้าๆ ภายในมืดสนิทมีเพียงแสงไฟแวบหนึ่งสะท้อนบางสิ่ง เหมือนลูกตาที่กำลังมองกลับมา เสียงครางเบาๆดังขึ้นรอบศาลาคล้ายเสียงคนกระซิบชื่อของพันตำรวจเอกสมัคร แต่ต้นเสียงไม่ได้มาจากในโลง มันมาจากข้างหลังพวกเขา ทุกคนหันขวับไปพร้อมกัน ทุกคนหันขวับไปพร้อมกัน แต่ที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย เพียงแค่ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านเสียงผ้าจีวรของหลวงพ่อปลิวเบาๆ พร้อมกลิ่นเหม็นเน่าบางอย่างที่เริ่มโชยมา เจ้าดำเห่ากระโจนไปทางมุมศาลาอีกครั้งคราวนี้มันข่วนพื้นอย่างบ้าคลั่งเหมือนพยายามจะขุดบางอย่างขึ้นมา ตำรวจนายหนึ่งส่องไฟไปตรงนั้น ดินตรงมุมนั้นมีรอยเหมือนเพิ่งถูกฝังของไว้ใหม่ๆ และเหนือพื้นดินมีมือคนโผล่ออกมานิ้วหนึ่ง พระเจ้าเขาตะโกนลั่นก่อนจะถอยหลังชนกับโลงศพ ในขณะเดียวกันเสียงในศาลาเริ่มดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้เป็นเสียงของพันตำรวจเอกสมัครชัดเจนมาก ใครเอากล่องของฉันไป ทุกคนตัวแข็งทื่อเสียงนั้นไม่ได้มาจากในโลงแต่มันดังขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนกำลังลอยอยู่รอบตัวพวกเขา หลวงพ่อพึมพำคาถาเบาๆมือท่านสั่น ไม่ดีแล้ววิญญาณยังไม่ยอมไปกล่องนั้นคือพันธะของมัน ก่อนที่ใครจะพูดอะไรเสียงตึงดังสนั่น ฝาโลงปิดเองอย่างแรง เทียนที่ดับไปทั้งหมดกลับติดขึ้นพร้อมกัน แต่แสงไฟตอนนี้ไม่ใช่สีส้มมันเป็นสีฟ้าเย็นเฉียบ และในเงาไฟนั้นทุกคนเห็นเงาร่างของชายในเครื่องแบบยืนอยู่ข้างโลง หน้าขาวซีดไม่มีดวงตา แต่กำลังยิ้มช้าๆแสงไฟสีน้ำเงินยังสว่างวาบทั่วศาลาเงาของชายในเครื่องแบบนิ่งอยู่ตรงข้างโลงใบหน้าซีดเหมือนศพที่จมอยู่ในน้ำมาหลายวันแต่ริมฝีปากกลับค่อยๆขยับขึ้นราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง กล่องขึ้นมาเสียงแหบต่ำลอดออกมาทีละคำ ตำรวจทุกคนต่างถอยหลังด้วยความกลัวแต่มีอยู่คนหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกภพลูกน้องคนสนิทของพันตำรวจเอกสมัครก้าวไปข้างหน้า ท่านสมบัติผมผมไม่ได้ตั้งใจ เงานั้นหันหน้ามาทันทีดวงตาที่ว่างเปล่าเริ่มมีแสงเรืองขึ้นจากข้างในเป็นสีแดงสลัวๆเหมือนถ่านไฟ ไม่ได้ตั้งใจฆ่าฉันงั้นหรือ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงัก หลวงพ่อเบิกตากว้างเจ้าคนนี้วิญญาณมันจำได้หมดแล้ว เจ้าดำเห่าก้องเสียงสะท้อนดังไปทั่วศาลาแต่จู่ๆมันก็เงียบลงตัวมันถูกยกขึ้นจากพื้นราวกับมีมือมองไม่เห็นจับไว้กลางอากาศ ร้อยตำรวจเอกพจน์ทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลผมไม่ได้จะฆ่าท่านผมแค่แค่ต้องการหลักฐานในกล่องนั้น ทุกคนเริ่มเข้าใจกล่องเหล็กที่อยู่ในโลงนั่นคือของจริงที่ซ่อนความลับทั้งหมดไว้ แต่ยังไม่ทันใครจะทำอะไรเสียงปังดังสนั่น ฝากล่องเหล็กเปิดออกเองอีกครั้งและภายในคราวนี้มีสิ่งหนึ่งโผล่ออกมาเป็นแฟ้มเอกสารเก่าเปื้อนเลือดกับตราสัญลักษณ์ตำรวจที่แตกครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อสะดุ้งทันทีของต้องสาปมันยังไม่จบง่ายๆแสงสีน้ำเงินเริ่มกระพริบแรงขึ้นเหมือนศาลาทั้งหลังจะสั่นสะเทือน และในวินาทีนั้นเสียงกระซิบหลายสิบเสียงดังประสานกัน อย่าปล่อยให้มันเปิดอย่าปล่อยให้มันรู้ความจริง จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบทั้งไฟทั้งเสียงเหลือเพียงความมืดสนิท ความมืดปกคลุมทั่วศาลาไม่มีใครได้ยินแม้แต่เสียงหายใจของตนเอง ร้อยตำรวจเอกพบค่อยๆลืมตาอีกครั้งหลังจากความมืดครอบงำเขาพบว่าตัวเองอยู่เพียงลำพัง เทียนทุกเล่มดับหมดเหลือเพียงแสงฟ้าอ่อนๆจากด้านหน้าโลงศพ และเงาของชายในเครื่องแบบตำรวจยังยืนอยู่ตรงนั้น ท่านสมบัติพบเอ่ยเสียงสั่น ร่างซีดนั้นค่อยๆเงยหน้าดวงตาที่เคยว่างเปล่าบัดนี้เรืองแสงแดงสดทำไมทำไมถึงทรยศฉัน ผมผมแค่ทำตามคำสั่งพบร้องออกมาน้ำตาไหลพวกมันบังคับผมถ้าผมไม่ทำผมกับครอบครัวจะไม่รอด เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบศาลาไม่ใช่เพียงเสียงเดียวแต่เป็นหลายเสียงปนกันคล้ายเสียงของคนที่ตายไปแล้วจำนวนมาก พวกมันหรือเสียงของพันตำรวจเอกดังขึ้นช้าๆหรือว่าความโลภของแกเอง เงาเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวทุกย่างเท้าทำให้พื้นไม้ดังเอียดราวกับจะหัก พบถอยหลังจนหลังชนเสามือควานหาปืนที่พกไว้แต่ทันใดนั้นปืนกลับร่วงหล่นจากมือราวกับมีมือมองไม่เห็นดึงมันไป ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าท่านเขากรีดร้องสุดเสียง แต่แกฆ่าไปแล้วเสียงเย็นเยียบตอบและแกยังโกหกแม้กระทั่งตอนนี้ จู่ๆกล่องเหล็กที่อยู่บนโลงก็เปิดออกอีกครั้งเองเสียงโลหะเสียดกันดังแสบหู ภายในมีเอกสารเก่าเปื้อนเลือดล้วนเกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์ที่พันตำรวจเอกสมัครกำลังสืบอยู่ เอกสารที่บ่งบอกว่ามีตำรวจระดับสูงหลายคนเกี่ยวข้อง รวมถึงชื่อของร้อยตำรวจเอกภพเอง ฉันจะเปิดโปงทั้งหมดเสียงของสมบัติพูดราวกับเสียงจากอีกโลกแต่แกปิดปากฉันด้วยกระสุนของตัวเอง ร่างผีเริ่มยื่นมือออกมาช้าๆมือซีดขาวเหมือนกระดูก ภพกรีดร้องล้มลงกับพื้นพยายามคลานหนีแต่ฝ่าเท้าของเขากลับจมลงในพื้นไม้เหมือนพื้นละลาย เสียงจากใต้ศาลาเริ่มดังขึ้น เสียงครวญเสียงสะอื้นและเสียงสุนัขเห่าอย่างบ้าคลั่ง เจ้าดำโผล่มาจากความมืดอีกครั้งมันเห่าลั่นวิ่งวนรอบศาลาแต่แล้ว ก็หยุดกระทันหันและนอนแน่นิ่งเหมือนมีบางอย่างดูดพลังชีวิตมันออกไป แสงสีฟ้าในศาลาเริ่มกระพริบแรงขึ้น หลวงพ่อที่หมดสติอยู่มุมศาลาเริ่มขยับตัวท่านลืมตามองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและรีบสวดมนต์ทันที โอมณีปัดเมหุมวิญญาณทั้งหลายจงกลับสู่ที่ของเจ้าเถิด แต่เสียงของสมบัติดังก้องขึ้นอีกฉันยังไม่ได้ความยุติธรรม ร่างผีหันไปมองหลวงพ่อดวงตาสีแดงเรืองขึ้นราวกับไฟแม้แต่พระก็ช่วยคนโกหกไม่ได้ ลมเย็นจัดพัดแรงจนผ้าจีวรปลิวเสียงสวดกลายเป็นเสียงขาดห้วง หลวงพ่อสะดุ้งเหมือนมีใครตบหน้าท่านล้มลงกระแทกพื้นเสียงเทียนดับพรึบ เหลือเพียงแสงสลัวจากกล่องเหล็กที่เรืองขึ้นเอง ในวินาทีนั้นร่างผีพันตำรวจเอกค่อยๆยื่นมือเข้าไปในกล่อง และเมื่อมือของมันแตะกล่องเสียงระเบิดพลังพุ่งกระจาย ภาพรอบศาลาเปลี่ยนไปในทันที จากศาลาที่เคยสว่างกลายเป็นห้องทำงานเก่าของพันตำรวจเอกสมัคร ทุกอย่างย้อนกลับไปคืนวันที่เขาตาย พบมองไปรอบๆเห็นตัวเองในอดีตยืนถือปืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงาน อย่าทำแบบนี้พบเสียงสมบัติพูดอย่างเยือกเย็นในอดีตฉันไว้ใจนาย เสียงปืนดังปัง เลือดกระเซ็นบนแฟ้มเอกสารแล้วภาพทุกอย่างก็แตกสลาย พบกลับมาสู่ศาลาอีกครั้งเขานั่งตัวสั่นหอบหายใจแรง ผีสมบัติยืนอยู่ตรงหน้ามองเขาด้วยสายตาเย็นชา ทุกอย่างที่แกซ่อนมันจะถูกเปิดเผย พบพยายามพูดไม่ผมจะเผามันผมจะเผากล่องนั่น เขาคว้าไฟแช็กจากพื้นจุดไฟเผาเอกสารในกล่อง แต่ไฟกลับไม่ลุกเปลวไฟกลับดับไปเองราวกับมีใครเป่า เงาของสมบัติพูดช้าๆไฟของคนโกหกไม่มีวันลุกได้ จากนั้นร่างผีก็พุ่งเข้าหาพบเสียงลมหายใจขาดห้วงดังขึ้นพร้อมแสงวาบสีน้ำเงิน ศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว เมื่อทุกอย่างสงบลงศาลากลับว่างเปล่า ไม่มีหลวงพ่อไม่มีภพไม่มีแม้แต่โลงศพ เหลือเพียงกล่องเหล็กสีดำที่วางอยู่กลางพื้นและเจ้าดำที่นอนนิ่งอยู่ข้างๆฝาโลงแตกออกเล็กน้อยมีควันสีเทาลอยออกมาเรื่อยๆรุ่งเช้าพระลูกวัดอีกคนเดินมาพบ ภายในศาลาไม่มีร่องรอยของงานศพมีเพียงกล่องเหล็กเปิดค้างไว้และเอกสารไม่ครึ่งหนึ่งวางอยู่ เขาเปิดอ่านมีชื่อของพันตำรวจเอกสมบัติและรายชื่อของนายตำรวจอีกหลายคนที่เพิ่งเสียชีวิตอย่างปริศนาในช่วงสองวันที่ผ่านมา ข้างเอกสารนั้นมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า คืนมาแล้วเหลือเพียงคนสุดท้าย พระลูกวัดหันไปมองนอกศาลาเห็นเจ้าดำยืนอยู่หน้าบันได แต่แปลกตาข้างหนึ่งของมันกลายเป็นสีแดงเรืองเหมือนถ่านไฟ มันจ้องกลับมาแล้วเห่าเบาๆสามครั้ง ก่อนที่ลมเย็นจะพัดผ่านอีกครั้งและเสียงกระซิบจะดังขึ้นในอากาศ คดีนี้ยังไม่ปิด